โล what's up guys อยู่กับผม ที เอ็กซ์ Bon Ball นะครับ วันนี้อยู่กับเจ้าเฮลิคอปเตอร์ Mi ยี่สิบแปด เอ็น เอ็ม Havoc อ่านถูกอ่านผิดวะเนี่ย เจ้า Havoc ลำนี้นะครับ เป็นกิจกรรมฟรีที่แจกเมื่อทำครบแต้ม point หกหมื่น แต้มนะครับสำหรับเจ้านี่อาวุธแบบดีเกินคาดเป็นฮอที่ทำการโจมตีได้ไม่ธรรมดาจริงๆนะสำหรับเจ้าลำใหม่ลำนี้มี Havoc แต่เวลาแจกของฟรีทีก็จะได้ยากทีนะฮะเกมนี้ <laughs> โอเค เราไปดูปฏิบัติการของเจ้านี่กันดีกว่าว่าอาวุธของมันเนี่ยมีอะไรดีบ้าง ก่อนไปเราไปพูดถึง status ของมันก่อนฮะสำหรับเจ้า <laughs> เอ็ม ไอ นะฮะ ยี่สิบแปด เอ็น เอ็ม Havoc เจ้านี่เนี่ยนะครับมี status ก็คือความแข็งแกร่งหรือว่าเลือดเนี่ย หนึ่งหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบ เลยนะฮะ ความเร็วสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ หกสิบห้าจุดเจ็ด นอตนะครับ เรดาร์ สิบ กิโลเลยนะสำหรับเจ้านี่ แล้วก็เจ้าโซน่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโล ใน squad หรือว่าในลำเนี่ยจะออกได้แค่หนึ่งลำนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเจ้านี่จะอยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดห้า นะครับ แล้วก็ระยะโจมตีอยู่ที่ สี่จุดหกเจ็ด กิโล เราไปดูกันว่าเจ้านี่จะมีความสามารถอะไรในการโจมตีศัตรูบ้างสำหรับเจ้ามี ยี่สิบแปด เอ็น เอ็ม เนี่ยเขาว่ากันว่า total burst หนึ่งเนี่ยมันจะทำได้ประมาณแสนหนึ่งเลยนะฮะแสนหกพันซึ่งมันใช้เวลาระยะเวลาทำอยู่พักหนึ่งเลย เพราะว่ามันเป็นการโจมตีแบบกด manual หมดเลยนะจ๊ะ เราไปดูกันว่า manual ของมันเนี่ยทำ damage ได้ขนาดไหนกัน อย่างที่เห็นครับอาวุธของมันก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ อย่าง เราไปพูดถึงอาวุธของมันก่อนเลย อันแรกนะครับจะเป็นปืนกล สอง เอ สี่ สอง อันที่สองเป็นปืน ยู พี เค ยี่สิบสาม นะครับ เป็น Gatling แบบรัวมากนะครับ อันที่สามเป็น glide bomb สามารถล็อกยิงและเร็วมากด้วย อันที่สี่เป็นยิง missile นะฮะ เจ้านี่ก็ติดฮอทั่วไป เราไปดูอันแรกกันก่อนเลยละกันสำหรับอันแรกนะฮะ เจ้าปืนกล สอง เอ สี่ สอง สามสิบ มม เจ้านี่จะยิงได้ทั้งหมด สาม กิโลเมตรเลยนะ ยิงได้ สาม กิโลเมตร นัดละ หกร้อยห้าสิบ ติด critical ได้นะฮะ อย่างที่เห็น แต่ถ้ากดเร็วเกิน recoil จะเด้งแบบไม่ตรงเป้าก็เป็นได้นะฮะทำ damage burst หนึ่งก็จะอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ยี่สิบห้า ถึงเนี่ยฮะ อย่างที่เห็นเนี่ย อย่างต่ำก็ สองหมื่นห้าพัน อย่างสูงก็ สองหมื่นหกพัน เลย สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า reload หกวิเท่านั้นเองนะครับ ระยะยิง สาม กิโล อันแรกจบไปนะฮะ อันที่สองคือไฮไลท์ของเจ้าลำนี้เลย ก็คือเจ้า ยู พี เค ยี่สิบสาม สองร้อยห้าสิบ ยี่สิบสาม มม เป็นปืนใหญ่ สองลำกล้องนะฮะ จี เอส เอช ยี่สิบสาม แอล เจ้านี่ damage ของมันจะอยู่ประมาณลูกละ สามร้อย นะฮะ เนี่ย สามารถติด critical ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ burst หนึ่งจะอยู่ประมาณ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วก็ระยะยิงของมัน สามจุดสาม กิโล reload ทั้งหมด เจ็ด วิ เวลาล็อกเป้าไม่มีนะฮะ และแม่นมากด้วย บอกเลยว่าอาวุธที่สองนี่น่ากลัวมาก สองกระบอกก็รวมกันเป็นห้าหมื่นนะฮะโดยประมาณ อย่างที่สามเป็น Laser Guide เอ็กซ์ ยี่สิบห้า เอ็ม แอล เจ้านี่เป็น Laser Guide ที่มีความเร็วสูงมากนะฮะ เจ้านี่ระยะยิง สิบ กิโลเลยนะ ยิงไกลมากผมเอาไปยิงมาแล้วนะฮะ แล้วก็ reload สิบ วิ ยิงออกไปลูกละ หมื่นสามพัน ด้วยนะฮะ และและไกลและแรงและเร็วด้วยนะฮะทำ burst หนึ่งสองหมื่นหกวันนั้น burst หนึ่งของมันเนี่ยอยู่ประมาณแสนสามพันถึงแสนหกพันเดี๋ยวเราลองใส่ทั้งหมดกันฮะ ไม่รวม missile ยิงเครื่องบินนะฮะ โอเคเราลองนะฮะ ก็จะทำ damage ได้ช้าหน่อย แต่ก็ damage รวมประมาณแสนหนึ่ง เพราะนั้นถ้าไปติด izumo จะเป็นยังไงฮะ ต้องรอติดตามชมกันนะฮะ โอ้โห ประมาณนี้ พี่ส่งเป็นไง เราไปดูกันฮะ ไปกัน บุกครับ เดินหน้าเต็มกำลัง เราจะจัดการมันด้วยฮอ ตานี้จะไม่บังคับเครื่องบินฮะ ไม่ได้ดิ
อย่างแน่
ต้องบังคับ ไอเปิดอัดคลิปอยู่ ไปฮะ
ไหนมานี่เราทำ
เฮ้ย ก็มาดิเซฟซี่ กูจัดให้ก็มาดิ ไหนอยู่ไหน
เรือเรือที่ครับ
ไหน มันอยู่ไหนของมันวะก็มาดิเนี่ย มันไป ซี วี ใช่ไหม
เจ้าเอสสี่ร้อยอาร์เอส จำที่แล้วกัน
เออ ได้เลย จัดไปนอน โอ้ย ไปถึงว่ะ ซี วี มันรอดว่ะ สองแสนห้าก็มาดิ โดน ซี วี ไป เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย ซ้ายเต็มกำลัง โจมตีได้ โอ้โห ซ้ายเต็มกำลังไม่เอากูคนเดียวเลย ไอ้แบงค์ไหนบอกป้องกันไง
ยิงอยู่นี่ไง
กูไม่ได้แล้ว กูตายแล้ว มันอยู่ด้วยว่ะ เอาฝั่งซ้ายก่อนก็ได้ฮะ
สาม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 แต่แล้ว
กำลังไปกำลังไปหูเอเอเยอะมาก นันฉางไม่น่าถึง
พี่เดินหน้าไปได้ปะ
เดินหน้าได้ ต้องถอยว่ะไม่ได้ไม่ได้ศัตรูเยอะเกิน missile เป็นล้านเลย ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เอส สี่ร้อยเองไม่สามารถกัน missile พี่ได้เลย ไม่กลัวไม่ช่วยกูเลย missile ถอยถอยโอเครอดแล้วรอดแล้ว ไม่งั้นแย่แน่ๆกำลังไปกำลังไป ฝั่งขวาทอชิปไม้แบงค์ไม่ได้นะหนันฉางไม่ทันแล้ว
ฉากจะแตกแล้ว
มันไม่ถึงว่าน้อง ฝากได้ไหมกำลังเข้าหนันฉาง หนันฉางก็แตกแล้ว
ต้องเล่นละผมมีเรื่องเลย
โอ้ flare ก็ไม่มีกู
ไม่ปิดได้อยู่นะ
แตกไหม โอ้เหลือไว้ทำไมวะ
ไม่รู้ว่า แตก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 ไม่ไม่แตก
โอเค ไม่แตกไม่แตกรีหมดเลยนั่นเอาแตกแล้ว
นิดเดียวนิดเดียวไม่แตก
แตกแล้วแตกแล้วหนันฉางแตกแล้วเอาไม่แตกไอ้ห่ามันหายไปแล้ว <laughs> ซีวีรีอยู่
ปล่อยฮออยู่ปล่อยฮออยู่เห็นอยู่นะผมมาแล้ว
โอ้ย bomber มาไอ้แบงค์มาใกล้ๆเร็วไอ้กูอยู่ไม่ได้
ผมเริ่มยิงผมผมยิง
เออ bomber ไม่ไม่ยิงพี่ไอ้ห่าคนไทยด้วยนะดีไม่ไม่คุ้นชื่อพี่อ่ะ เหมือนฉางมันรู้ว่าพี่จะเล่นมัน
พี่ยิง bomber ได้ปะวะ
ไม่ได้ดิ อุ้ยมันแฟร์ไอ้เหี้ยมันแฟร์จังเลยวะเฮ้ยแบงค์เตรียมรับกระแทกข้างหน้า
ซ้ายมาซ้ายหลังมาซ้ายหลังมาซ้ายหลังมาพี่
ชิบหายแล้ว อยู่ยังไงเนี่ยสี่สอง
รอย่อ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 
สองทางเลย
พี่พี่คนเดียว
กำลังเข้าไปหามันอยู่ มึงโดนมึงโดนพลัง <laughs> เลือดหมดไหวแบงค์ฮะตึงจัดตานี้
มันบินมาบินมา
เครื่องบินมันเอาเองไม่เป็นไร
ลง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 
พี่อยากได้หนันฉากลำนั้นไอ้ห่ามันรอดอีกแล้วอ่ะ
มาโผล่ซ้ายเลยก็ได้
ข้างๆก่อนนี่
ขอบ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 ไปย่อมันฉากข้างหน้าพี่เห็นปะ
กำลังไปกำลังไปพี่มีเลือดปั๊มแล้วนะ
มันจะโผล่มันจะโผล่มันจะโผล่ โหแล้ว โอ้
อุ้ยเฮียกูรีไม่ทันเครื่องบิน กำลังชาร์จหนานฉาง
ไปแล้ว
แปลไม่ได้ไม่มี missile เครื่องบินตกหมด
ยังอยู่ยังอยู่ จะแตกแล้วพี่ เดี๋ยวต้องบินรัว
กำลังเข้าไปกำลังเข้าไป reload สองวิ
แตกแตก
แตกแตกแตก
แตกแน่แตกแน่แตกแน่
สวย
อะไรใครเอาไปกินอ่ะ อ่า หลังเข้าหลังเข้าหลัง
<laughs> หลังเข้าหลังเข้าเตรียมตัวเตรียมตัวเดี๋ยวพี่บินบินฮอให้บินฮอให้ไอ้บินเครื่องบินให้
มันโผล่แล้ว
กำลังถอยอยู่กำลังถอยอยู่เฮ้ยพี่เฮ้ยเหลี่ยมเราไม่ได้เหลี่ยมเราเสียเปรียบ พี่ฮอพี่ฮอคุมฮอคุมฮอ เดินหน้ามาเดินหน้ามาเดี๋ยวรอตูดรอตูด อุ้ยที่มันเล่นฮอฟรีพี่มันยิงฟรี อีฮอกูพังหมดชิบหาย
มันจะโผล่พี่ ไม่เอาแล้ววะไม่ใส่แล้ว
มันเอาฮอฟังว่ะ อ่ะแล้วพี่ถอยไปแล้วด้วย อุ้ยมันซีวีมันเอาจะเอาพี่ว่ะ มันฉลาดมันถอยเว้ย แม่งเลยซีวีมันบนอย่างงี้แบงค์เอาเลยใส่เดี่ยวแม่งเลย
เรื่องจะหมดแล้วพี่ไ
สู้ไปก่อนอย่าเพิ่งถอย อีกสามวิไอ้ฮอลี แตกแล้วอีกทีเดียวไอ้แบงค์ โอ้เลือดแต่ละคนชิบหายกูจะไปฆ่า bomber ยังไงวะเนี่ย
เหลือหมื่นเดียว
กูจะไปสู้ยังไงแม่งมาเป็นล้าน
เหลือหมื่นเดียวสิบวิไม่ได้สิบวิไม่ได้
ไอ้แบงค์มันยิงเองแล้ว
ยังยังยังโอ้เดี๋ยวจะหมดแล้ว จะหมดจะหมดสี่ลูกพี่
โห อยู่กันเต็มเลยนะ
เดินแล้วเดินแล้วเดินแล้ว
เดินเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้า
เรือ อะไรเรือดำน้ำเราไม่เล่นอะไรอ่ะดับเบิลนี่
เดิน โอ้โหดำน้ำกูกูจะโดนซีวีเล่นวะเนี่ยเครื่องบินมันเล่นวะเนี่ย
ช่วยดันช่วยดันตูดช่วยดันตูด
ดันมาดันมาดันมาเออเออดันมาดันมา
เฮ้ยมันชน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 
ต้องประกบคู่กันอ่ะไม่งั้นกันเครื่องบินไม่อยู่
เออนี่ไง
พี่อากาปัน
เรียเรียเรีย
กูจะมารีวิวฮอลใหม่ไม่ได้รีเลย แม่งเจอแต่ตึงๆอืมมีมันมีแต่เครื่องบินแล้ว bomber มันแตกหมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยถึงแล้วทีอ่ะ
ไปเครื่องบินไปเครื่องบินไป วันว่าตานี้
พี่กายไปเดินที่สูงไปแล้ว เฮ้ย
สวัสดีจ้าตัวเอง
ไม่แพ้เหรอ
มันไม่แฟร์มันมาขับเครื่องบินอยู่ บอกเลยตอร์ปิโดเป็นล้านไอ้นี่ไม่น่ารอดบอกเลย อย่าแตกไอ้แบงค์อย่าแตกพี่ค้ำไม่อยู่พี่ค้ำไม่อยู่ โอ้โคตรเฟี้ยวอ่ะ
เออ
เออเราเป็นสองล้านกว่าอย่างอิ่มอ่ะ แล้วตี้เราอะไรก็ไม่รู้ดูเรือดำน้ำนี่ฮะมีเหมือนไม่มีเลยเลือดก็ทำน้ำเมจไปเก้าหมื่น โอเคฮะแล้วพบกันใหม่ทุกคนโชคดีเจอปืนครับสวัสดีครับ